ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเองไอเกมเมอร์วันนี้ผมจะมาเล่นเทเลทับบี้ต่อนะครับ คือว่าเราเล่นแบบต่อไปเราเล่นแบบนั้นไปแล้วใช่ไหมครับ มีแบบไหนนั่งที่เราเล่นมา แล้ววันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปเล่นแบบ มา จริงได้ ผมลืมไปเลยว่าจะเอาแบบไหน ผมนี่แบบนี้แหละ แบบนี้ที่ผมจะให้ทุกคนดูนะครับ งั้นเราเข้าไปเลยนี่ทิงกี้วิงกี้ยักษ์ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้ยินผมไหมหรือผมต้องเสียงดังกว่านี้ น่าจะได้ยินแหละครับท่านผู้ชม งั้นเราไปเล่นกันเลย รอแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม ผมจะเงียบไว้ก่อน ถ้าเริ่มผมจะพูด โอเค นี่แบบนี้ ภาพกราฟิก ขอให้0โอเค ถือว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับท่าน โอเค ไม่มีนั่นเหรอ โอเค เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวขอเปลี่ยนร่างก่อน โอเค ปลอดภัย เฮ้ยทำไมเรามาอยู่ในถ้ำอ่ะ โอ้ฮัลโหลเข้าไปในถ้ำได้ไหม ถ้ำไม่อยู่ เข้าไปในถ้ำไม่ได้นะคะท่านผู้ชม โอเค งั้นเรา จะเสกตัวดีตรงนี้นะครับท่านผู้ชม โอเค เราจะเสก โอเค เราเสกแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม ต่อไปเราจะเป็น ตัว อะไรดีอะถ้าเกิดเราเสกตัวทิงกี้วิงกี้ตัวดีไปแล้ว ใช่ป่ะ น่าจะใช่ครับท่านผู้ชม ผมจะเสกไว้2ถั่ว แล้วผมจะเป็นตัวร้ายนะครับท่านผู้ชม แล้วให้มันมาโจมตีผม เดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อน นี่ผมจะไปสู้กับมันนะครับ ออกไป กิน เอาไปกิน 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 โอ้ยผมต้องชนะนะ ผมวาร์ปไม่ได้เหมือนเขา โอเค ตบตัวด้อยกว่านะครับ เฮ้ยเรามีน้อยกว่างั้นเราขอเรียกพวก
Search party, send out the search party for me. And
โอเคเรามีพวกเยอะกว่าแล้ว โอ้ฝั่งนู่นตรงนู้นนะคะท่านผู้ชม เราจะเป็นตัวร้าย I'm so
Not again for fear
โอเคเดี๋ยวเราจะไปตีมันทันทีนะครับ ล้อมแล้ว หมดแล้วไม่ใช่เหรอ เสียเงินนะครับเราข้างๆ โอเคนี่คือเผ่าของเรา มีตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเสกตัวดีอย่างเช่น พิงกี้วิงกี้ร่างยักษ์ด้วยกัน มา โอเคเดี๋ยวเราเสกพิงกี้วิงกี้ยักษ์ โอ้ยเราโดนตีหนักแล้วครับท่านผู้ชม โดนหนักแล้วครับผมโดนหนักแล้ว โอเค ตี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  โอเคน่าจะชนะนะคะเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียว มันยังไม่ตายเราต้องจัดการมัน โอเคตายแล้ว ฉันว่ามันกระจอกเกินไป โอเคแค่นี้แหละ มันน่าจะใช้ได้อยู่ โอเค น่าจะเละนะคะพวกมัน เฮ้ยพิงกี้วิงกี้ตายแล้ว ฉันจะเตะโพ เฮ้ยโพจะฆ่าเราตายแล้วทำยังไงดี ตายซะ ผมขอหนีก่อนนะครับท่านผู้ชมผมจะตายแล้ว โอเคให้เพื่อนๆจัดการไปก่อน โอเคไปช่วยหุ่นยนต์ก่อน โอเคมันตายแล้วโอเค ตีโอ้ตายหมดแล้วเยี่ยมเพื่อนเก่งมาก เดี๋ยวผมจับ แปลงร่างเป็น อะไรเดี๋ยว ตัวโหดสุดในนี้ก็มีไม่กี่ตัวเองอ่ะ งั้นผมจะลองแปลงร่างเป็น ที่เกิดตรงนี้เหรอ โคตรเท่ โคตรเท่นั่นแหละแต่มันเป็นผู้หญิงอ่ะ โคตรสวยเลย โอเค ผมจะดูร่างโพ นี่คือร่างของโพนะครับ ใครว่าร่างของโพเท่บ้าง ลองดูของร่างของมันนะครับ เท่มาก ผมสามารถวาดมันได้เลยนะเนี่ยโคตรง่ายอะ หัวน่าจะเป็นเสาสัญญาณ โอเคเดี๋ยวเราขอเสก พวกเดียวกันมาสู้กันดีกว่า ไม่งั้นเราวับตัวเอง โอเคมาแล้วเดี๋ยวเราสู้กัน โอเค มาจัดการช่วยกันช่วยกันช่วยกันโพแค่ตัวเดียว โอเคผมเป็นโพผสมโพกับอีกโพนะครับ โอเคโพร่างชั่วร้าย ตายซะ เราคือ นี่ลองดูตอนคว่ำกับตอนที่ไม่ได้คว่ำนะครับ ตัวก็จะได้ประมาณนี้แหละ โอเค ต่อไปเราจะเสก ทิงกี้วิงกี้โอ้ยทิงกี้วิงกี้ฆ่าเราทำไม โอ้เอาหายไปเลยน่าจะกลัวเรานะครับ โอเคน่าจะหลบเพื่อความป้องกันตัว อุ้ยเราจะตายเพราะทิงกี้วิงกี้ ยาหยีกลับมา โอเคโดนซะ <laughs> โอเค ตายแล้วต่อไปก็ เสก ดิปซี่โอ้ยดิปซี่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 ตีเราแรงมากครับท่านผู้ชม เราหนีก่อนเราหนีก่อน โอเคโอ้ยมันปล่อยพ่นอะไรเนี่ยเราจะตายแล้วครับตัวกระหล่อมแมนแค่นี้ทำเราเจ็บมาก เราก็ยังแมงมุมเรายังทำมันไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม งั้นเราไปไล่มันกัน โอเคมันโดนเตะอีกรอบนึงน่าจะตายแล้วมั้ง ตายงั้นเราช่วยแล้วกันโอเคตายแล้วครับท่านผู้ชมต่อไปลาล่า ลาล่าน่าจะมีร่างเดียว ตัวอะไรดี งั้นเราผมขอลองเป็นตัวนี้โอ้ยจะตายอยู่แล้วยังจะให้เราช่วย ไอตัวนี้น่าจะกระจอกนะ โดนทีน่าจะตายแหละ เอาตายแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมงั้นผมขอเปลี่ยนร่างก่อนนะครับ นี่ผมจะแปลงร่างไปตัวนี้ ผมจะดูพลังมันก่อนไม่มีพลังด้วย ดูสิครับมี โห เท่มากเดี๋ยวเราจะกลับครับ ตัวนี้ตายง่ายอะน้องผมบอกตัวนี้ตายง่ายครับเดี๋ยวเราจะลองดูครับ เดี๋ยวผมขอเสก ไอ้นี่ อันนั้นมันตัวผม เดี๋ยวผมขอแปลงร่างเป็น ตัวนี้ก่อน แล้วผมจะเสก ไอ้ตัวนี้ให้มาจัดการผม ดูดิตายง่ายจริงไหม ตายง่ายจริงด้วยครับดูสิเลือดดูเลือดผม ดูเลือดผมครับจะหมดแล้ว ตัวมันอย่างเล็ก แต่พลังโคตรเยอะ เฮ้ยเพื่อนมาว่ะเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยเออใช่เราจะไม่ได้ตายง่ายนะครับท่านผู้ชมนี่แหละเราอะเทพแล้ว มีเพื่อนมาช่วยก็ดีแล้วเดี๋ยวเราจะลงน้ำไปเล่นน้ำรอเพื่อนด้วยกัน สบายจริงๆเลยให้แค่เพื่อนจัดการให้ ว้าวอันนี้คืออะไรอ่ะเอาไปไม่ได้ละงั้นเล่นน้ำแค่นี้ละวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ นี่คือหน้าของมันนะครับ หูน่ากลัวมาก ผมไม่ชอบมันเลยอ่ะ น่าเกลียดอ่ะ ใครว่ามันน่าเกลียดมากคะท่านผู้ชม เหมือนไปติดเชื้อมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ โอเคมันตายแล้วเราก็จะตายเหมือนกันงั้นเรากลับร่างดีกว่า ไม่เราจะมากลับเราเป็นร่างนี้ อะไรอะไรวิ่งไปไหน งั้นเดี๋ยวเราจะเสกตัวดีมา ผมจะเอาแต่ชั้นบนนะครับ
ไอ ไอ
อะไร
แนะนำตัวได้ปะ
แนะนำตัวเหรอ
เออเออ
โอเคน้องผมจะแนะนำตัวนะครับเอาพูดเลย
สวัสดีครับผมถึงผมจะไม่ได้เล่นกับพี่ผมแต่ผมก็อัดคลิปด้วย
อัดคลิปตรงไหนน้องจะเล่นด้วยนะครับ
แต่หนูเล่นกับพี่ไม่ได้อ่ะ
น้องเล่นกับผมไม่ได้ใครรู้วิธีเล่นกันมั่งเหรอ บอกผมด้วยนะครับผมจะหัดทำโอเค
แต่ผมขอเล่นกับพี่ผม ในการเล่นกันแบบคนละแบบกันพี่
โอเคแต่พี่ขออยู่ห่างจากน้องนะเสียงน้องมันดัง
ผมปิดเสียง
โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวน้องไปแล้ว โอเคเดี๋ยวก็เดี๋ยวใกล้จะจบคลิปแล้วนะครับ งั้นผมขอเปลี่ยนแมปก่อนนะครับท่านผู้ชม เสียงมันอาจจะมีแทรกน้องบางครั้งนะครับ งั้นก็ขออภัยด้วย โอเค รอบนี้เราจะมาเล่นแบบนี้ครับ
หนูอยู่แมปอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับเล่นน้องตามใจน้องเลย นี่แบบนี้ โอเค ไปกัน
ชุด
โอเคอุ้ยแมปนี้ น่ากลัวมาก เดี๋ยวเราจะเสกตรง นี้ สัก เน่ อ๋อนี่เราเป็นนี่หว่า เออคือว่าเราเสกแล้วเราตายเหรอ อะไรอ่ะ เราเป็นมาแล้วเราตาย โอเคครับท่านผู้ชมผมขอเลือกปืนก่อนนะ ก่อนที่มันจะมา เอาผมกดไม่ได้ อย่างนี้ก็โดนฆ่าฟรีสิครับ นี่มันมืด โอ้น่ากลัวมาก เดี๋ยวก่อนสิน้อง พี่ยิงอยู่ เปลี่ยนปืนก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค ไอ้ฟัน ไอ้ดาบสมุไรก็โหดอยู่ แต่ผมว่าน่าจะใช้ไม่ได้กับไอ้พวกนี้หรอก โอเค โอเค โอ้ย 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 เมื่อกี้มีเสียงน้องแทรกนะครับ ก็ขอโทษด้วย รู้สึกเหมือน มีคนหัวเราะด้วยฮะ ผมขอวางของให้เยอะๆเลยนะครับ โอเค พอละมั้ง กี่คนอะ40 ตัว โอเค น่าจะไม่ค่อยเยอะมาก เท่ากับทักคอน พี่ไม่รู้ มาถามพี่อะ น้องผมเจอตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะเสกโชว์ นี่น้องผมเจอตัวนี้นะครับ น้องผมเล่นในแมปถ้ำนะครับ น้องผมโดนฆ่าแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยไอ้นั่นกระจัดกระจาย โอเค เอาตายหมดเลยเหรอ เฮ้ยนี่ทำไมนี่ตายหมดเลยอะ เฮ้ยเอาเออ งั้นผมขอจบคลิปไว้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะไปแล้ว บ๊ายบาย